กราบสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเก็บ ไอตัวนี้ครับผมฟืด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 วันก่อนใครดูคลิปผม <laughs> ผมโยนทิ้งไว้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เจ้าดอกของ ดอกของเอ่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับผม อันนี้เป็นอันแรกที่ผมโยนทิ้งไว้ฮะตอนแรก อันนี้ผมเพิ่งเด็ดไปก่อนหน้านี้ครับ ผมเลยจะมา ทำคลิปวิดีโอนะครับผม ตอนแรกเขาอย่างนี้เลยครับ สภาพเนี้ยแล้วผมทิ้งไว้เนี่ยนานนานมากเลยครับ มันเริ่มเหี่ยวเหี่ยวห่อครับผมทีนี้ผมอยากรู้ว่า ถ้าเอาไปเพาะเนี่ยมันจะขึ้นไหม นะครับ ถ้าเอาไปเพาะเมล็ดจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย วันนี้เลยมาตามเก็บตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมฝากวางตรงนี้ก่อนทำงานมือเดียวครับผม นี่ก็มีหลุดมัน หลุดหลุดไปติดตรงนี้บ้างเดี๋ยวก็ไม่รู้ไม่น่าจะอยู่นะครับกระจาย เพราะเดี๋ยวต้นนี้ผมก็รื้อ นี่ก็ เหมือนมันจะไม่ค่อยแก่มากครับ ก็ มาแหกดูครับ เพราะว่า ผมจะเคลียร์เคลียร์แล้วจะทำการ หั่น <laughs> หั่นตาเสน่ห์จันทร์ครับ มันนานเกินไปแล้วครับผม มันนานเกินไปแล้วสำหรับการรอคอยนะครับผม นี่ ผมว่าไหนๆก็ไหนๆเด็ดไปเลย ปั๊บนี่ อันนี้อันนึง อันนี้นี่ก็เด็ดไปเลยครับ มันงอกไม่งอกช่างมันครับ มันมันโอกาสงอกยากอยู่แล้วด้วยครับ ต่อให้งอกก็ใช้เวลานาน เป็นโอ้หลายเดือนเป็น นานมากครับเห็นมีคน เขาบอกถ้ามีโอกาสมันก็นาน เด็ดไปเลยครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ หมดแล้วไหมต้นนี้ นี่นะครับ ฝักดอกอะไรของเขาเนี่ยครับ ของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะฮะเนี่ย เนี่ยก็คือมันแบก กินแรงแม่มันนะครับ เนี่ยจนแม่ใบเล็กเลยครับ จากใบ นะฮะ เทียบกันครับ จากใบใหญ่ๆนะครับ ไว้ดอก ดอกเยอะมากแล้วนั้นผมตัดแล้วมันก็เหลืออยู่ห้าหกดอกนะครับ ก็เลยลองไว้ดู ดูใบใหม่ <laughs> เล็กนิดเดียวเลยครับ เทียบกัน คนละเบอร์เลยฮะ เทียบกันคนละเบอร์กันเลย นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะเพาะกันสถ เพาะกันแบบไหนนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ วันนี้ก็เข้ามาลงเก็บของผมครับ วัสดุปลูกนะครับ ผมที่ใช้ ผมใช้เนี่ยครับ อะไรนะ vermiculite นิดนึง ผมว่าจะไม่ใส่มันเยอะ vermiculite แพงนะครับผมประมาณเอาครับ ไม่มีอัตราส่วนครับผม อยากใส่อะไรก็ใส่ครับ หลักๆผมจะไปใส่ตัว เอ่อ ตัวนี้ฮะ peat peat moss นะครับผม peat moss ผมจะใส่ peat moss เป็นหลัก peat moss ใส่ peat moss เป็นหลักนะครับ ไม่น่าจะเยอะครับ เดี๋ยวก็ใส่ แล้วก็ใส่ตัว เดี๋ยวใส่เพอร์ไลท์ไปช่วยหน่อยนึง อันนี้ใส่ peat moss ไปก่อน บึ้มบึ้ม พอ เปลือง แล้วก็ เพอร์ไลท์ครับ ปกติถ้าผมใช้เพอร์ไลท์ผมจะไปแช่น้ำก่อน อันนี้ไม่แช่แล้วครับ เดี๋ยวผสมเลยครับ เดี๋ยวไปปรับน้ำเอา เพราะว่าถ้าไม่ผสม ถ้าไม่แช่น้ำมันเป็นฝุ่นนะครับ ไม่ค่อยชอบครับ อีกสักคำหนึ่ง อัตราส่วนตามใจฉันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เติมความชื้นหน่อยนะครับ ใส่น้ำไปหน่อย ใส่น้ำไปหน่อย อ่ะ พอก่อน มาลองคลุกเคล้าหน่อยครับว่า โอ้โห ไม่หน่อยแล้วแหละ อือหือ มันจะแฉะไหมเนี่ย ไม่ได้หรอก เมล็ดมันต้องทนทาน นะครับ ผสมให้เข้ากันฮะ บึ้มบึ้มบึ้ม อืม ความชื้น อืม บึ้มบึ้มบึ้ม ผสมให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ก็ตัว peat moss เองเขาเป็นวัสดุปลูกที่ เหมือนเขามีสารอาหารในตัวด้วยครับ ทั้ง peat moss ทั้ง vermiculite อะฮะ ก็ คิดว่าถ้าเขางอกได้ก็จะมีสารอาหารที่ทำให้ ต้นเขาสามารถดำรงชีพ เอ่อ อยู่ได้นะครับผม เป็น ก้าของต้นเสน่ห์จันทร์ได้ แต่ว่า ผมไม่รู้นะครับว่ามัน ว่ามันจะจะงอกได้หรือเปล่าอ่ะ ไอ้ส่วน ไอ้ที่เราเก็บมาครับ เพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ว่ามันใช้งานได้ไหม เพราะว่าธรรมดาเขาจะบอกว่าเสน่ห์จันทร์อ่ะ มันจะเป็นหมัน แต่ถามว่า ไอ้เสน่ห์จันทร์ป่าที่มันเกิดต้นเล็กๆอ่ะ มันไม่ได้มีใครไปหั่นข้อ หั่นชิ้นตาหรือแตกหน่อนะ เกิดมาต้นละหนึ่งเซนสองเซนเนี่ยฮะ อืม แล้วแบบ จิ๋วๆเลยอ่ะ เออ จิ๋วๆ ใช้คำว่าจิ๋วๆเลยครับ เออ ผมก็เลยว่า อ้าว มันอาจจะมีการ ผสมพันธุ์นะครับ ผสม ติดเม็ดนะครับ ผสมเกสรระหว่าง เกสรตัวผู้ตกไปใส่รังไข่ตัวเมีย แล้วก็เกิดการปฏิสนธินะครับ แล้วก็ออกมา ติด เอ่อ เอา เอ่อ เป็นเม็ดที่สามารถขยายพันธุ์ได้ แต่ว่าต้องใช้ โอกาสในการเกิดเยอะมาก เพราะว่า โดยเมล็ดที่เล็กมาก แล้วก็ เอ่อ ทั้งศัตรูพืช ทั้งเชื้อโรคนะครับ รวมไปถึงธรรมชาตินะครับ เอ่อ ที่ผันแปรนะครับ ไม่ มันไม่เหมือนอยู่ในห้องอบนะครับ ผมก็ ดังนั้นก็เลย อาจจะมี ถ้า ถ้างอกได้จริงสำหรับเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็ต้องใช้จำนวนเม็ดที่ปริมาณเยอะมาก แต่ว่า เสน่ห์จันทร์ในป่ามันก็มีปริมาณเยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ฝักหนึ่งก็ น่าจะมีหลายร้อยเม็ดนะครับ ผมก็ถ้าเขาติดกันสักพันฝักหมื่นฝัก แสนฝัก มันก็ต้อง ต้องหลงเกิดมาบ้างแหละ สักร้อยสักพันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเอาวัสดุที่ผสมได้นะครับ ไปใส่ภาชนะแล้วก็เตรียมปลูกครับ นี่ก็คือดอกเสน่ห์จันทร์นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ อุ้ย มันดิ้น มันดิ้น นี่ ฟึบ นะครับ แม่ดอกเสน่ห์จันทร์ที่เราเตรียมไว้นี่ก็คือ ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันจะ ติดเม็ดได้ไหม เพราะว่ามีอันเนี้ยที่ผมทิ้งไว้มันอันใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ เราเม็ดแบบบวมๆเลยนะฮะ แต่ก็ ทิ้งไว้จนมันเหี่ยวเองเลยครับ ทิ้งจนเขาเหี่ยวเองนะครับเนี่ย เพราะว่าผมคิดว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวสีสีแดงๆนะครับ ถ้าเหมือนพืชอื่น เอ่อ เขาจะนิ่มๆนะครับ อันนี้ก็คือคิดว่ามันเป็นตัวที่ ป้องกันการงอกด้วยส่วนหนึ่งครับ จะมีสารป้องกันการงอก เพราะว่า เอ่อ เขา ผสมดอกมันจะออกช่วงประมาณหน้า หน้าฝนนะครับ ปลายปลายหน้าฝนนะครับ แล้วก็ เอ่อ มันก็แก่ประมาณเนี้ย ช่วงประมาณหน้าหนาว ถ้ามันงอกเลย ในธรรมชาติ เขาไม่มีความชื้น ไม่มีน้ำ ไม่มีฝนครับ มันน่าจะต้องแบบ เป็นตัวที่ ป้องกันการงอกไวอะครับ ให้งอกช้าหน่อย แล้วก็ เอ่อ ผ่านไปเมื่อเจอฝน แล้วถึงจะงอกได้ ถ้าตามธรรมชาตินะครับ แต่เราเนี่ย เอ่อ บางปรึกษาบางท่านที่เขาปลูกโคโลคาเซียเขาบอกว่า ก็เอาไอ้นี่ ไอ้ตัวเนี้ย ไปบี้บี้แล้วล้างน้ำ <laughs> นะผมบอก ถ้าบี้มันไม่น่าจะเหลืออะไรครับตรงนี้ ว่าธรรมดานี่ผมก็รู้มันจะมีอะไรข้างในหรือเปล่า ผมจะไม่ทำอะไรกับมันเลย ผมจะ เอ่อ ทำการแกะมันออกมาแล้วก็โรยลงไปใน วัสดุที่เตรียมปลูกเลยนะครับผม มันจะเกิด วันไหนเดือนไหนตอนไหนก็เรื่องของมันนะครับผม อันนี้แค่ผมอยากรู้ครับว่ามันจะงอกได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราต้องลองไปลองดู อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมแกะออกมาจาก ฐาน เขาเรียกอะไรฐานรังไข่ตัวเมียนะครับเนี่ย เนี่ยที่ผมแกะเนี่ยออกมาสังเกตนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บออกมาปน <laughs> มือไม่ได้ล้างนะครับปนไก่ที่เศษพิษมอสที่ร่วงลงมาด้วยนะครับผมอ่าเนี่ยแกะออกมาเนี่ย ฟึบ นี่ นี่ แล้วไอ้พวกนี้มันเกิดได้ยังไงเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเอา เจ้ามาเนี่ยจะเอาไอ้แดงๆเนี่ยครับผม มาโรยลงในวัสดุที่ผมเตรียมเพาะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโรยแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นไงต่อ นี่ก็โรยไปเลยนะครับผมผมก็โรยไปเลยครับ ปึ้ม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  พื้นไม่ต้องเรียบเสมอก็ได้นะครับ ผมก็ เอา ธรรมชาติถ้ามันจะเกิดได้มันต้องเกิดนะครับ ผมก็ โรยไปเลยครับ หนาหน่อยนะฮะเนี่ย ผมโรยหนาหน่อยนึงนะครับ มี หลายดอกครับ ก็พื้นที่แค่นี้ก็ถือว่าหนา มันจะงอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ อันนี้ผมไม่คิดว่ามันจะงอกด้วย แต่ การที่เรา นั่งมองนั่งตัดดอก โดยที่ไม่ลงมือทำครับ เราก็ มันตอบยากครับ ไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่า ที่จริงแล้วอ่ะ ที่เขาบอกมันเป็นหมันนะครับ มันงอกไม่ได้ฮะ เกิดจาก เอ่อ เขา ผสมไม่ติดฤดูยังไม่เหมาะสมหรือว่า เอ่อ ดอก มันอ่อนไป หรือว่าความชื้นไม่มีหรือว่าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ที่เรารู้ผมลองทำ แล้วผมก็จะรอดูครับว่า ถ้าสักหกเดือนมันไม่งอกนี่หรือว่ามัน ผมให้ห้าหกเดือนเลยครับผม เอา สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ถ้ามันยังไม่งอกผมจะคว่ำทิ้งนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะผมคิดว่า ถ้าเมล็ดข้ามฤดูก็น่าจะสามเดือน สี่เดือนแต่ไม่เกินนี้ครับ พวกที่ มีฉนวนป้องกันตัวเองไม่ให้งอกไวครับ ก็ก็คงประมาณ สามสี่ เดือน ผมคิดว่าถ้าสักหกเดือน มันไม่งอกก็สิ้นเดือนมิถุนาก็ เลิกล้มความคิดนี้นะครับเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง อันนี้ผมลองเอาตัว พีทมอสนะฮะก็มาโรยโรยทับบ้างนะฮะทับบ้างไม่ทับบ้างนะครับผมก็ลองดูครับมัน ถ้ามันงอกได้มันก็งอกได้ของมันเองนะฮะก็เอาแค่นี้ครับ ไม่จะไม่โรยทับทั้งหมดนะฮะก็ เลียนแบบสภาพธรรมชาตินะครับว่าบางทีธรรมชาติก็ มีรอยหน้าดินบ้างมีถูก ดินกบบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยลุ้นไปกับผมนะครับว่า มันจะเน่ามันจะขึ้นราเมื่อไหร่นะครับผม ผมคิดว่าโอกาสเน่าและขึ้นราสูงมากครับไม่งั้นชาวบ้านชาวเมืองเพาะดอกเสน่ห์จันทร์กัน เพาะเมล็ดเสน่ห์จันทร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองแหละครับแต่ว่า ถ้าเราสงสัย ก็จงทดลองทำเสียจะได้หมดข้อสงสัย วันนี้น้องทอมขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ